สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องหมูหมีแคมปิ้งนะคะเราไปกันที่แก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
You whisper good morning
นี่เรากำลังเดินทาง
so gently in my ear.
ไปที่ตั้งแคมป์ที่เราจองไว้นะคะ ซึ่งช่วงที่เรามานะคะ
Coming back
ก็จะเป็นช่วงตรุษจีนนะคะ
to you, baby.
เป็นวันเสาร์ที่เขาเรียกว่าวันเที่ยว
I'll soon be there.
ก็ค่อนข้างที่จะจองยากเหมือนกันค่ะ ที่ตั้งลานตั้งแคมป์หลายๆที่ ก็เต็ม
I'll soon be there.
เนาะ ก็ใช้เวลาหาอยู่หลายที่เหมือนกัน ก็จนมาได้ที่นี่นะคะ ก็คือ Camp Number 3 นั่นเองนะคะ ซึ่งตามคอนเซ็ปต์ของเราก็ยังคงตั้งแคมป์ริมแม่น้ำเพชรบุรีเหมือนเดิมค่ะ เพราะเรามีกิจกรรมที่แน่นมากแล้ววันนี้นะคะ เราก็โชคดีมากเลย เป็นช่วงที่อากาศเย็น ซึ่งปกติอากาศมันจะร้อนอะเนาะ เพราะมันเป็นช่วงเดือนกุมภาแล้ว ก็เป็นช่วงอากาศเย็นตามที่กรมอุตุเขาบอกเลย แล้วก็ตอนช่วงเช้าอะค่ะ มันก็จะมีฝนนิดหน่อย แต่ว่ามันไม่ได้ตกหนักอะไรนะ มันเป็นเหมือนฝนปรอยๆ เป็นบางช่วง ก็ตอนนี้ค่ะเขายังไม่ปล่อยน้ำมาจากเขื่อน ก็จะทำให้มองเห็นตลิ่ง ซึ่งช่วงเวลาที่เขาปล่อยน้ำก็น่าจะประมาณ 9 โมง 10 โมง น้ำมันก็จะค่อยๆเพิ่มแล้วก็จนเต็มตลิ่ง เราออกเดินทางกันมาตั้งแต่เช้านะคะ แล้วก็มาถึงที่ลานกลางเต็นท์เนี่ย ประมาณสัก 8 โมงครึ่งได้นะคะเราก็เลือกที่จะกางเต็นท์ตรงริมน้ำ เพราะว่ามีที่ว่างอยู่ พอเราได้ที่ที่จะกางเต็นท์แล้วเราก็มากางเต็นท์กันเลยดีกว่าค่ะ นี่เป็นเต็นท์ของเพื่อนเราเองนะคะ ในทริปนี้เนี่ยเรามีเพื่อนมาร่วมทริป2คน คือเพื่อนเดียกับน้องแอมนั่นเองนี่ของเพื่อน แล้วนี่ก็คือของเราค่ะ ก็ยังคงเป็น Nature High Village 6 เหมือนเดิม นี้ก็คือเราขอลองนะคะว่าเราจะสามารถกางคนเดียวได้ไหม มันก็ง่ายนะทุกคน มันไม่ได้ยากนะ แต่บางทีเราเนี่ยจังหวะดึงมันเหมือนบางทีมันดึงแล้วมันก็ไม่สุด พยายามจะชวนเพื่อนเล่นนะคะ
ทุบตรงนี้ทุบอย่างนี้ ไม่ใช่ทุบอย่างนี้ ไม่ใช่ทุบเอาความทุบอย่างนี้
จะเล่นมุกเล่นมุก
ไม่ใช่ทุบอย่างนี้ทุบอย่างนี้ ทุบอย่างนี้ทุบอย่างนี้ ทุบไป อันนี้ทำให้ดู
When you know, babe, when you hold me and kiss me slowly, it's the sweetest thing. And it don't change. If I had it my way, you would know that you are. You're the coffee that I need in the morning. You may sunset in the rain when it's pouring. When you give yourself to me, give it all. I just wanna see, I just wanna see how beautiful you are. You know that I see that. I know you the star. Where you go, I follow, no matter how far. If life is a movie, oh, you the best part. Ooh, you the best part. Ooh, best part. บอกกับฉันได้ไหม ว่ามันเป็นความจริงหรือว่าฉันคิดมาก ใจฉันเริ่มจะหวั่นไหวกับคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบ บอกความในใจกับฉัน อยากจะรู้ว่าใจเธอคิดเช่นไร หรือว่าเธอคิดจะแกล้งกัน เธออยากเห็นน้ำตาของฉันใช่ไหม อยากจะบอกให้เธอรู้ว่าใจฉั นั้นมันกังวลแค่ไหน ก่อนจะพูดอะไรออกมาอยากจะขอให้เธอสัญญาว่าเธอจะไม่ทำให้ฉันต้องเสียใจ ก็ความรักของเรามันดีอยู่ใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป และความรักของเรายังคงเหมือนเดิม อยากจะขอให้เธอได้พูดเช่นนี้ บอกกับฉันว่าใจเธอคิดเช่นนี้ บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิม ใช่หรือเปล่า
แล้วตอนที่เราพายเรือเล่นนะคะ เราก็มาเจอตลาดน้ำจามจุรี ซึ่งอยู่ตรงถ้ำเสือโฮมสเตย์ค่ะ เขาจะมีตลาดนัดทุกวันศุกร์ เอ้ยไม่ใช่ ทุกวันเสาร์อาทิตย์สิ ก็จะตั้งร้านประมาณสัก 9 โมงนะคะ ถึงประมาณ 4 โมง 5 โมงเย็นเขาก็เริ่มเก็บกันแล้วค่ะ ก็จะมีของกินให้เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน
ค่าน้ำค่าไฟเราจ่ายกันค่ากับข้าว เราใครมีก็ออกไปสิ
แม่ บอกว่าตัวใหญ่ๆอ่ะ
ขนมไหมจ๊ะ
แม่
จ๋า
หมาตัวใหญ่ๆอ่ะ
เอาแดงๆอ่ะ
อ้วนด้วยแม่
หรออ้วนด้วยเหรอ
กระเป๋านี้มันเย็บยากขนาดนี้นี่เองมันเลยเอามาขายแพงเอาไว้แล้วไหน
มันกินแล้วเนี่ย
รับขนมจีนไหมคะ
มันต้องกินด้วยกันถึงจะอร่อย
กินเดี๋ยวเราเต้น
มันร้อนค่ะร้อน
ค่ะ อันนี้แบบนี้
แล้วกิน
ดับอ่ะ
ทำไมต้องมาพูดว่าเป็นผัก
เขาเข้าใจว่าหมูสุกแล้ว
หมูสุกแล้ว
ว่าไงคะคุณหมีวันนี้
ประสบการณ์ตรงจากการกางเต็นท์นะฮะ
กางเต็นท์ที่ไหนวะ
ที่ระยอง
จริงเหรอ
จริง
เฮ้ยทำไมฉันไม่เห็นรู้เลย
ไม่เล่าไม่
เพราะว่าเรากลัวน้ำกลัวก็เลยไม่เล่า
ก็คือไปด้วยกันแต่ไม่เจออะไร
เออ
ที่ไหนของระยองนะ
ระยอง เดี๋ยวค่อยบอกตอนท้ายแล้วกันว่าที่ไหน วันนั้นเราไป เที่ยวที่ระยอง อากาศมันเริ่มเย็นๆเนี่ย ช่วงท้ายปีแล้วเนาะวันนั้นเราไป
เออเดือนพฤศจิ ประมาณช่วงเท่าไหร่20
คือประสบการณ์การแคมป์แทบจะไม่มีอ่ะตอนนั้นไป
เอ้ยอันนั้นเป็นแคมป์แรกเลยเป็นครั้งแรกที่ไปตั้งไปกางเต็นท์ไม่มีอุปกรณ์เลยเลย
แคมป์แรกเลย แล้ว มันไม่มีไฟมันเป็นอุทยานเว้ย มันไม่มีไฟแล้วมันจะมาเสียบไฟอย่างเงี้ยไม่ได้นะ
อ๋อ
เราต้องใช้ไอ้ไฟเนี่ยที่มันเป็นชาร์จแบตเปิดได้ดวงเดียว
เออ
แต่เขาแต่เขาบอกอยู่ว่าถ้าจะใช้ไฟเขาก็มีเขาคิดค่าไฟเหมือนมันมีที่ให้นี่อยู่แต่ด้วยความที่เราอ่ะเพิ่งไปครั้งแรก
ถ้า
ยังไม่มีอุปกรณ์ต่อพ่วง
และเราใช่เราไม่มีอุปกรณ์เลยเลยอย่าง tarp อ่ะคือแวะดีแคทลอนพัทยา
เอาง่ายๆไม่มีใครใช้ไฟหรอก
เออ
เพราะเขาไม่รู้
ซื้อแล้วก็เอาไปใช้เลยอ่ะ
แล้วทีเนี้ยมัน พอเราทำกิจกรรมเสร็จใช่ไหม แล้วเราไปกินข้าวร้านอาหาร
เออ
แล้วกลับมาแบบมืดตึ๊บอ่ะ
เออใช่ ร้านอะไรวะที่ที่เขาอยู่ป้อมป้อมยามเขาบอกเออร้านนี้อร่อย
มีคนกางเต็นท์อ่ะข้างหน้า สามเต็นท์นะ มีเต็นท์ที่ผูกเป
ใช่
แล้วก็เต็นท์อีกเต็นท์หนึ่งไปไหนไม่รู้มืดตึ๊บเลย
ใช่แล้วก็มีเต็นท์หนึ่งเป็นเต็นท์ครอบครัว
แล้วก็อีกเต็นท์หนึ่งก็มีคนอยู่
แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มใหญ่ๆอยู่ตรงทางฝั่งห้องน้ำอ่ะที่เป็นกลุ่มใหญ่
ข้างหลัง ทีนี้ น้ำแบบปวดฉี่ตอนประมาณสักตี 2 ตี 3น้ำปลุกเราให้ไปเป็นเพื่อน
เออแต่มันมืดไงก็กลัวไงเออแล้วเป็นครั้งแรกที่ไปตั้งแคมป์อ่ะ
เนี่ยแล้วจังหวะที่เรามุดหัวออกไปแต่น้ำมันเดินออกแล้วนะก็เปิดไฟฉาย ไอโฟนอ่ะ
อืม
เราเห็นผู้ชายคนหนึ่ง ใส่ชุดไทยอยู่ ชุดเหมือนพระเอกลิเกอ่ะแต่ว่าเป็นสีดำแล้วก็มีแบบเครื่องยิบยิบยับที่ตัวยืนอยู่ริมสระบึงเป็นบึงบัวกว้างๆ แล้วเขาก็ยืนอยู่ใต้ต้นไม้เว้ยอยู่นิ่งๆฉันเห็นนั่นแหละก็รู้แล้วว่าเป็นอะไรแต่ว่าไม่กล้าบอกไอ้น้ำก็ให้มันไปเข้า พอ น้ำเข้าน้ำเสร็จใช่ไหมเขาก็ไม่กล้ามอง แต่ว่า ลองแบบเหลียวไปดู
เขายังอยู่
ยังอยู่ ใช่ อยู่ที่เดิมเลย ใส่ชุดเหมือนเพกลิเกอ่ะแต่ว่าเป็นสีดำ ทองเลย คืนนั้นก็แบบนอนแบบสั่นแบบ
แต่เขาไม่ได้สบตาอะไรกับ
เหมือนเขายืนอยู่ใต้ต้นไม้อะไร
แก
แล้วทีนี้ พอเช้า ปุ๊บ เราไปปั่นจักรยานเนาะตอนเช้าเนาะวันนะ แล้วเห็นพี่คนหนึ่งอ่ะ เขาใส่ชุดลิเก ยืนอยู่กลาง สนามกลางเต็นท์เขียวๆแบบเนี้ย เช้านะ คือเขาก็เป็นคนนี่แหละ แต่ว่า เขามากางเต็นท์
ยัง
แล้วก็ไปงานประกวด อะไรวะ
ไม่รู้งานวัดอ่ะมันมีงานวัดนะ
เหมือนงานวัดไปประกวดชุดไทยอะไรเงี้ยแต่งพ็อปแล้วทีนี้เขากางเต็นท์แล้วเขากลับมาประมาณเที่ยงคืน
อ๋อแต่งพ็อปแต่งพ็อป
แล้วก็เหมือนว่าเดินเล่นอยู่แถวนั้นน่ะ
เออ
แต่ใส่ชุดนั้นน่ะ
ไม่ถอดพ็อปก่อน
ก็คือชุดเดียวกันกับที่เห็น
ชุดดำสีทอง
เออนี่กลัวขนหัวลุก
โอ้
ก็กลัว
เล่ามาตั้งนานด้วย
อุตส่าห์ตั้ง
นะ น่ากินมากเลย
อืมน่ากินมากเลยค่ะ
อาหารเราไม่มีเมนูผัก เป็นเมนูคนอ้วนเท่านั้น ไม่ควรกินก่อนไปหาหมอ จะโดนหมอนี่ไม่ได้
อืม
ทำไมไข่ดาวเรามันเป็นตามลูกกระทะ
อย่างกับมุมแมลง
เออ ไข่ดาวเรามันเป็นเหมือน
โอ้ยลมเย็นน่ะ
แมลงอ่ะ มันก็จะ ไม่ใช่ไข่ดาวขอบกรอบ แต่ถามว่าติดกระทะไหมไม่ติด
ขาวๆอย่างเงี้ยพี่เดียชอบ เว้ย ร่วงข้างล่าง ข้างๆเต็มไปหมด
ที่ลานกางเต็นท์ที่นี่นะคะ คิดราคาค่ากางเต็นท์ คนละ 200 บาทต่อคนต่อคืน สำหรับเด็กอายุ 5-9 ขวบคิดที่ราคา 100 บาท เด็กอายุ 10 ขวบขึ้นไปถือว่าเป็นผู้ใหญ่นะคะ ถ้าอยากมากางเต็นท์ที่นี่จะต้องทำการจองและโอนเงินล่วงหน้าค่ะ ที่นี่ให้เข้ากางเต็นท์ได้ตั้งแต่ 8 โมงเช้าเลยนะคะ โดยจะมีคนดูแลอยู่ก็คือป้านานั่นเองนะคะ ซึ่งป้านา น่ารักแล้วก็ใจดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีอุปกรณ์ ให้เช่าด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเต็นท์ ทาร์ป พัดลม โต๊ะ เก้าอี้ เตียงลมนะคะ นอกจากนี้ก็ยังสามารถสั่งอาหารได้นะคะ มีอาหารเครื่องดื่มน้ำแข็ง หมูกระทะส้มตำก็มีค่ะ โดยสั่งกับป้านาได้เลย แล้วก็งดใช้เสียงหลัง4ทุ่ม ไม่ใช่4ทุ่ม หลัง5ทุ่มนะคะ งดใช้เสียงหลัง5ทุ่ม เราก็สามารถนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้ค่ะ แต่ต้องคอยควบคุมเสียงนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้รบกวนกับ คนกางเต็นท์ ที่อยู่ข้างเคียงและคนอื่นๆในบริเวณลานค่ะ
Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, I love you. Da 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 da. Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
นี่คือห้องน้ำของที่นี่นะคะ เป็นห้องน้ำ ที่ไม่ได้แยกชายหญิง ตรงนี้จะเป็น อะไรเอ่ยพี่หมี อ่างล้างหน้า และอันนี้ก็จะเป็น อ่างล้างจาน มี3อันนะคะ เนี่ยเป็นอ่างล้างจาน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำและห้องน้ำเหมือนกัน มี4ห้อง ก็รวมทั้งหมดก็จะมีทั้งหมด 6 7 ห้อง
อันนี้มีน้ำแข็งบริการ
แล้วก็ ตรงถังแดงนี้นะคะ มีน้ำแข็งบริการ ตักละ5 บาท นี่ฟึบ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  นี่มีคนใช้บริการไปเยอะแล้ว อ่ะ ข้างหลังตรงไหนตรงนี้ปะ
ก็ถ่ายแล้ว
อ๋อ โอเค นี่คือบรรยากาศของลานเนาะ ช่วงนี้เป็นช่วงบ่ายๆค่ะ นี่บรรยากาศตอนบ่าย 3 โมง บ้านสวยนะคะ แต่ต้นไม้น้อยไปหน่อย ต้นไม้จะอยู่ตรงข้างล่างริมน้ำ ก็จะแบบว่า ใครมาถึงก็จะไปตรงริมน้ำ ก่อนเลย ทางลง
When you know best, when you hold me and kiss me slowly, it's the sweetest thing. I don't change, I had it my way. You know that you are. You the coffee that I need in the morning. You my sunset in the rain when it's pouring. When you give yourself to me, give it all. I just wanna see, I just wanna see how beautiful you are. You know that I see that. I know you the star. Where you go, I follow, no matter how far. If life is a movie, oh, you the best part.
สำหรับ EP นี้ก็ขอลาไปด้วยเพลงเพราะๆจากเพื่อนเดียนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้ากับหมูหมีแคมปิ้ง ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
Far.